ถอยจากหลง เลิกปลูกฝิ่น ปิ่นหน้า ในวันนี้
การเสด็จสู่สวรรคาลัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสด็จขึ้นครองราชย์ ดังมีพระปฐมบรมราชโองการ เนื่องในพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกสยาม เมื่อประชาชนได้ซาบซึ้งน้ำสดอย่างเนืองแน่น ตลอด ในช่วงขณะที่ ตั้งพระบรมศพ ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทาน เพลิงพระบรมศพนั้น มีประชาชน ทุกหมู่เหล่า ได้แสดงออกแสดงความอาลัย ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันสุดท้าย พวกคุณ แม้แต่บางครั้ง ลอยเหน็ดเหนื่อยไปเอง แต่พระองค์ไม่มีความ มาเนี่ย ประชาชนนี่ทำเกิดสี่พันกว่าโครงการ ญาติโยมลองสังเกตดูว่าก็เติมให้เต็ม ศาสตร์พระราชาประการ
มิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า นะครับ
อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมทุโข
ผู้แทนถวายไทยธรรม เชิญคุณบุญที่มาสุรชีพ
ที่เป็น พระสงฆ์นิกรชาวไทย ร่วมกันเจริญจิตภาวนา น้อมถวายเป็นพระราชกุศล เกล้า ให้ใจเราน้อมรำลึก ขอ กราบขอบพระคุณ เจริญพรขอบคุณทุกท่าน ค่อยๆคลาย
นิปเมวะสมิจตุสโภคณรัโทยะธามณิโชติรัโทยะตา